ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา วัดปู่สี่หกเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมาตามหาแนวทางตัวดีตัวเด็ดฝากพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้แอร์กับสิพาเข้าไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
เพิ่นมายืนเขียนให้อยู่ข้างรถ
ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ
นมัสการค่ะปู
เออเอาเจริญพร
อัน
เจริญด้วยมีความสุขความเจริญ
อันนี้เดี๋ยวพวกหนูถวายอันนี้ก่อนปู
อ่า
อันนี้ของคำผ้าผ้าโชคกับเอ่อแม็กคู่ปูดำเนี่ยค่ะ
เออ เออของคำผ้าผ้าโศกวัน
ค่ะคำผ้าผ้าโชค
ผมมาช่วยช่วย
อืม
ของเงินช่วยดาว
จ้าทีมงานสวยดาว
อ่ะ
ทีมงานช่วยดาวเออมีความ
ด้วยค่ะ
ไป
สุขความเจริญสุขความหมาน
นี่นะคะ อันนี้ทีมงานของ
เออ
อืม
อยาก
มา มาค่ะตามไปด้วย
อ่าของพ่อพระรวย
ค่ะ
มารับทอดน้ำกันเด้อค่ะ
เอาไปนี่ขอให้มีความสุขความเจริญเนี่ยเมื่อซอยของละบ้านซอยดาวให้มีโศกมีหมานโศกโศกมีลาภมีโศกมีไส้มาสู่ผู้สู่คน
เออ
เพื่อว่ามันก็เขียนมาให้เบิ่งเพิ่นเขียนให้สั้นมีละเดี๋ยวจะบอกจะฟังดอก
ค่ะปู่
เออ
<coughs> เดี๋ยวให้ฟังก่อนบัด <coughs> ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา เตภวะวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิตังวุตาปจายโน จตารโลธรรมวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธ
สาธุ
ุ
ลำลำรวย
เอา
สาธุ
ไปทางคุณ
ๆเออ
ไปทางคุณ
ระวังแม่มันนี่นะ ว่า เรียกว่าไปใส่มาใส่วันเธอออกเพื่อเพื่อเดี๋ยวจะสุดน้ำแม่เนี่ย
จ้า
เดี๋ยวเขาก็ลงมาให้
ขาขนม
น้อย
ออกสุดไม่คนนี้ดีเท่าศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
ค่ะ อืม
เอาที่สุดเพิ่นละติปู่
เออออกสุดเพิ่น อันนี้เพิ่นนั่น เพิ่นมายืนอยู่ข้างรถเพิ่นเลยเขียนในเบิ่งนั่นสิล่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างรถนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าเรียกอยู่ข้างรถเพิ่นว่าเพิ่นเลยเอามือเขียนนั่นสิล่ะ
อืม
เขียนในเบิ่ง แต่ว่ามักตัวเดียวตัวเทิงนี่ล่ะกับตัวใต้
ค่ะ
ยักมั่ง
<coughs> เพราะว่าตัวนี้มันอาจจะเป็นอาจจะเป็นคู่หน้าไปเด้
ค่ะ
ตัวกลางแต่เก่ามันเคยเป็นจังซั่น เพิ่นน่ะเพิ่นมาผู้ชายสองคนมันเพิ่นมาเพิ่นเลยมาเอามือเขียนเพิ่นเขียนที่แล้วเพิ่นเขียนหกสองห้า นั่นก็มาเขียนเก้าหนึ่ง นั่นเพิ่นเลยว่านั่น กันไว้แน่เด้อว่าซั่นนั่นหนึ่งหกสี่กับสี่หกหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเว้านะ
ค่ะ อืม
ก็เลยเขียนลงใส่นำกันให้เบิ่งเป็นแนวทางเป็นอันความฝันซื่อๆดอก
ค่ะปู่ ค่ะ ค่ะ
เมื่อนั้นฝันถือจะดอกมันก็นั่งเว้าสู่ฟังอยู่เว้าเล่นสู่ฟังอยู่เพิ่นบอกศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าเจ็ดแม่นบ่
ค่ะ
<laughs> มันออกกันถ้าอยู่อันตัว ตัวตัวห้าตัวเพิ่นก็บ่เขียนมันให้เว้าสู่ฟัง
ค่ะก็ซ้ำว่าได้ทั้งล่างทั้งบนแหล้วเนาะปู่เนาะ
อ่า
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นเลยเห็นว่านั่นเพิ่นเลยมายืนอยู่ข้างรถเพิ่นเลยเพิ่นเลยเอามือมันเขียนจังซี่ล่ะ
ค่ะ
หกสองห้าเพิ่นว่า
ค่ะ
มาเลขอยู่ข้างรถมันเป็นนั่นมันเป็นสองห้าศูนย์เด้อ
สองห้าศูนย์เนาะปู่เนาะ
เออเลขอยู่ข้างรถน่ะ
ค่ะ
ตัวเลขที่มันติดอยู่ข้างรถตะเกียบเห็นบ่ครับปู
เออแต่เก่าเลยมันเป็นเลขสองห้าศูนย์ นั่นเขาเจ้าเลยว่านั่นซุมเขาเจ้าเว้า
กู
ซุมบ่ออกตัวนี้เขาเจ้าว่าจะซื้ออันสองห้ากับสองศูนย์
อืม
เขาเจ้าว่าน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคันปู่ฝันจังซี่มันสิออกตัวนั้นเขาเจ้าว่า
ค่ะ
อันเพิ่นเขียนเนี่ยเพิ่นเขียนหกสองห้ากับเก้าหนึ่ง
ค่ะ
อืม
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 เพิ่นเขียนให้เบิ่งน่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ว่านี่เพิ่นเลยว่านั่น เก้าหนึ่งนี่มันเป็นล่างเพิ่นว่า
ค่ะ
เก้าหนึ่งเป็นล่าง
เออตัวนี้มันเป็นบน
อืม
<coughs> วันนี้เพิ่นเลยว่าตัวนี้กันไว้ซื่อๆดอกว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นบอกตัวเพิ่นเพิ่นบอกเลยแท้นั่น สี่หกหนึ่ง ตัวเพิ่นว่านั่นตัวกันนั่นน่ะ สี่หกหนึ่ง
อืม
บ่แม่นนั่นบ่แม่นหนึ่งหกสี่
อืม
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่งเนาะปูเนาะ
แต่ตัวเพิ่นว่านี่สิงามเด้ปู่
อ่า
เนาะคัน
อืม เพิ่นว่าสี่หกหนึ่งเนี่ยตัวกันน่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นให้เขียนหนึ่งหกสี่
ค่ะ โอ้
อื
บัดบัดเขียนเขียนบ่คือกันเนาะปู่เนาะ
ม
บ่เพิ่นบ่ให้เขียนอันตัวเพิ่นว่าเพิ่นว่า
โอ้ ค่ะ
อืม ให้ผู้เขียนกลับไว้ในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อืม
เพิ่นว่าหนึ่งหนึ่งให้เขียนหนึ่งหกสี่แต่ว่าบ่ให้เขียนสี่หกหนึ่งเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
จบแล้วว่าตัวเพิ่นอันบอกแท้คือตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นเว้าออกเพิ่นบ่ได้เขียนเพิ่นบอกซื่อๆเพิ่นว่าเป็นแนวทางซื่อดอก มาเขียนให้ปู่เบิ่งเพิ่นว่าหาเที่ยมันหมาน
ค่ะ
เลขมันก็ออกอยู่บนอยู่รถอยู่สุดเพิ่นเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่นอีหลีนั่นล่ะศูนย์หก
ค่ะ
ศูนย์ห้าหก
ค่ะ มีชุดใดทันได้ทันได้ส่องไปบ่ปู่งวดนี้
ฮะ
มีชุดใดทันได้ส่องตัวเลขออกบ่เหลือชุดใดทันได้ออกค่ะ
เดี๋ยวสุดอยู่พูนอยู่ขาด
อยู่ข้างอยู่ข้างทางนั้นเนาะปู่เนาะ
สุดทั้งหมด
ทางพุ่นโอ้เดี๋ยวค่ะสิได้ไปส่องให้ เอฟ ซี เบิ่งนำเนาะค่ะ แล้วบัดนี้ได้นิมิตได้หยังตื้มอีกบ่ปู่
การ มันมีสองอันอันนั้นอันอย่างอยู่นี่สองคืน
ค่ะ
คืนแรกก็แม่นอันตัวนี้ นี่คืนแรกตัวนี้
ค่ะ อืม
บ้านนี้อันนี้เป็นอันห้องอันแม่แม่ตะเคียน
ค่ะ
ครับ
อันนี้ภูมิเจ้าที่เพิ่นนี่
ค่ะ
ตัวนี้
อ๋อ
อืม
อันตัวเทิงนี่คืนแรกเพิ่นมาบอกตัวนี้
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นก็มานี่แม่ตะเคียนอีกแม่นั่นแม่ตะเคียนเพิ่นว่านั่น สี่หกหนึ่ง
ค่ะ
คือหกหนึ่งสี่นี่ล่ะ
อืม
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 บ่เป็นหยังครับปูมันอยู่ในสามตัวนี้ละ
อ่า แม่ตะเคียนมันว่านั่น สิบ่บอกตรงมันว่านี่นี่นี่
อืม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวคู่คู่กลางนี่
อืม คู่กลาง
อืม เพิ่นว่าหกมาหลักร้อยเด้อ
หกมาหลักร้อย อ๋อ เพิ่นว่า
ครับ หลักร้อยคู่ครับงวดนี้
อ่า
อืมหก
แต่ว่าเพิ่น คันแม่นหลวงพ่อแปลหลวงพ่อสิว่าหกหนึ่งสี่เด้
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นนั่นเพิ่นเว้ากลับไปกลับมาน่ะนะ
ครับ
อืม
เพิ่นว่านั่น จะเขียนตรงหลายเพิ่นว่า
อืม
การเขียนหนึ่งหกสี่ก็ได้ดอกเดี๋ยวไปเขียนหกหนึ่งสี่ สี่หนึ่งหกเพิ่นว่าจังซี่นะ
ค่ะ
เพิ่นบอกให้ฟังน่ะนะ ว่ามันสิตรงโพดเพิ่นว่าคันมันออกมาน่ะว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่านี่ภูมิเจ้าที่เพิ่นดอกนี่เพิ่นมาเขียนให้ตัวนี้
อืม
หกสองห้าตัวเดียว
ค่ะ
กับเก้าหนึ่งล่าง
อืม
เก้าหนึ่งสิเป็นหกหนึ่งได้บ่ค่ะปู่
ก็บ่แน่ <laughs> มันเป็นผมสงสัยอยู่
ค่ะ
<laughs> เรียกเก้านี่แต่เขามันจะเป็นอ่ะนะมันเคยเป็น
ค่ะ
อืม บาดมันก็เลยให้ลงไว้อยู่ป้ายนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นได้ลงกันเพิ่นได้ลงกันตัวนี้กับตัวนี้กับสองตัวนี้
อืม
สามตัวนี่เพิ่นบ่ได้เขียน
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้เขียนลงไปในป้ายเพิ่นบ่ได้เขียนหกสองห้าเพิ่นได้เขียนแต่สองห้า
โอ้ ค่ะ อืม
นั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นมาบอกซะนั้น เพิ่นว่าเลขอยู่สุดคือบ่เบิ่งเพิ่นว่าซั่น
ค่ะ
ก็แม่นของเพิ่นน่ะว่ามันศูนย์ เลขอยู่สุดเพิ่นน่ะศูนย์ห้าหก
ค่ะ
เลขอยู่สุดหนึ่งพันออก
ค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปส่องให้เอฟ
อ่า
ซี เบิ่งนำอยู่ปู่
เออเลขสุดหนึ่งพันออก
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าให้ไปเขียนนั่นเบอร์ใส่อยู่
อืม
บ่ได้เขียน สุดฟังแต่พุ่นล่ะ
ค่ะ
สุดใหม่นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่น งวดอันนั้นสุดอันนี้เพิ่นก็ให้เขียนเบอร์ไว้เพิ่นว่ามันสิออกอยู่เลขอะน่ะก็เลยเพิ่นให้เขียนศูนย์ห้าหกอะน่ะมันก็มาออกมันหันศูนย์ห้า
อืม ค่ะ
บัดนี้เพิ่นให้ไปเขียนนั่นเบอร์สุดเพิ่นคือตัวนี้ ตัวนี้
โอ้ เพิ่นให้เขียนเบอร์นี้ใส่เนาะปู่เนาะหนึ่งหกสี่ใส่
เออ เพิ่นให้เขียนหนึ่งหกสี่ใส่เพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเขียน
ค่ะ
ไปเขียนเอาโลด
ครับ
ไปเขียนเอาเลย
เขียนใส่นั่นน่ะสุดอันสุดข้างในนี่ล่ะ
ค่ะ
เออ
สุดฟังนั่น
ค่ะ
สุดใหม่เพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะปู่
นั่นล่ะไปเขียนใส่นะเขียนแล้วก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาโลดเป็นแนวทางจังซี่ดอก
ค่ะ
เพราะเพิ่นบอกว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเน้นเอาเน้นเอาเน้นเอาคู่นี้
อืม
กับตัวนี้
อืม
เลขบน
ค่ะ มาแห้งพอๆกันนั่นบ่ปู่
อ่า
สองคู่สองสองชุดนี้เนาะค่ะเนาะ
สองคู่
อืม
เน้นเอาเน้นเอาบน
ค่ะ
เอาหกไว้หลักร้อยเลย
ค่ะหกไว้หลักร้อย
หนึ่งมันมาหลักร้อยดอก
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อบางตัวก็บ่ได้เขียนลง
เพราะว่ามันหันมันหันเก่ามันมาหลักร้อยมันบ่แต่ว่าเลขอันเลขสูตรเนี่ยมันอันหลักร้อยลงมาเนี่ยมันมีมีหกกับแปดเลขที่เลขที่เขียนคำนวณน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เลขอันหลักหลักเลขหลักมีหกกับแปดงวดนี้มันสิมาหลักร้อยแต่ว่าอันผู้บ่เคยเอามาให้เบิ่งเสียดอกอันอันเลขสูตร
ครับ
ค่ะ
เออเขียนเอาแล้วก็มาอันนั้นมันมาเบิ่งมาเขียนไว้เบิ่งซื่อๆก็เลยบ่ได้นั่นบ่ได้เอามาอันอันนี้ให้เบิ่งมีแต่เลขนิมิตเลขความฝัน
ครับ
มีแต่เพิ่นมานิมิตบอก
ค่ะ
มันก็ว่าให้ซื้อสามตัวเอาเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
นั่นล่ะเป็นแนวทางบ่ไปหาท่านนั่นเพราะว่าได้ละมาหลายอยู่บ่ไปหาเรื่อยๆ
<laughs> ค่ะ
อืม หลายช่องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นได้เด้อนี่เด้อ เอฟ ซี เด้อ
ค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะปู่
ค่ะสวัสดี
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนเบิ่งหลายอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะก็สิเป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
อ่า มีเท่านี้
ค่ะ
แล้วก็บ่เปลี่ยน
ค่ะ แล้วก็บ่เปลี่ยน
อืมบ่เปลี่ยน
ให้มันมาในแม่เนาะปู่เนาะสิได้บุญสิได้คึกคืนในจักหน่อย
อ่า ตัวมากก็คือมากันคู่เทิงนั่นน่ะ
กูเทิงเนาะปู่เนาะค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเอามือชี้เลขรถเลขอยู่รถมันนั่นมันสองห้าศูนย์
อืม
เพิ่นเอามือชี้เลขแล้วเพิ่นจังเขียนเพิ่นจังเขียนหกสองห้า
อ๋อ
สองห้าศูนย์
เออเพิ่นเอามือชี้แล้วก่อน
ครับ
สองห้าศูนย์
อืมเพิ่นเอามือชี้แล้วเพิ่นจังเขียนแหมเพิ่นเอามือเขียนอยู่ข้างรถจังซี่
อืม อืม
เพิ่นเอามือชี้ใส่เลขแต่ก่อนเพิ่นชี้ได้สองห้านี่เลข
ครับ มันก็เป็นโตที่ตรงกับที่ภูมิเพิ่นมาบอกในนิมิตของปู่
อืม
เออนั่นล่ะอืม
เหมือนกัน ครับ
เพราะว่าเพิ่นเอามือชี้เลขกันเลขอยู่ป้ายอยู่รถน่ะนะเพิ่นว่านี่เลขมันสิออกตัวนี้
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยเอามือเขียนบัดบัดเขียนมาแล้วบัดนี้บัดเบิ่งมือเพิ่นเอาเอาออกมือออกแล้วมันเป็นเลขหกสองห้าอยู่
อืม
อืม
มันเป็นเงาล่างๆขึ้นมาพอพอเห็นนี่ล่ะ
ครับ
อืมนั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งน่ะบัดนี้แม่แม่ตะเคียนมันเลยเอิ้นมาว่านั่นหกหนึ่งสี่หรือหนึ่งหกสี่นั่นบ่ซื้อบ่เพิ่นว่าจังซี่เอออันที่มันออกกันนี่เพิ่นเลยว่าจังซั่นนะ
อืม
อืมนั่นน่ะมันเอาเอาลงมาเบิ่งให้เบิ่งเออนี่ล่ะแผ่นใหญ่ๆนี่ล่ะ เอาเขียนออกมาที่สองห้าศูนย์เขียนเอาที่ออกตัวเก่าจะบ่ได้
ค่ะก็ว่า
เขียนเอาไว้เลย
<laughs> เก็บรายละเอียดปู่
เนี่ย
เก็บรายละเอียดห้ามเป็นไปได้
เพื่อมันเป็นสองศูนย์สองห้าหก
นี่ล่ะตัวสงสัยว่าว่าเพิ่นเอามือสี่เลขว่ามันสองห้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
เพิ่นเอามือสี่ใส่นี่ล่ะบ่แน่เด้ล่ะเนาะ
ค่ะปู่อืม
มันได้ออกมาเป็นสองศูนย์ได้แล้วแม่นบ่
ค่ะขึ้นวางสันได้เดี๋ยวนี้ปู่ <laughs> พอไปเสี่ยงก็
เออ อืม
มักตัวท้ายไปหมู่พี่แหล้วค่ะ
เพราะว่านั่น
แต่ก็สิมักน้ำปูพุ่นละหลาย
หากอนนั่นเพิ่นมาเพิ่นมายืนซี่นั่นมันออกอยู่ทะเบียนงวดว่าหั่น
ค่ะ
อืม
สามตัวเลยได้จ้ะ
อืม
เก้าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์แปดห้า
ค่ะ
เออเพิ่นยืนอยู่ผู้งานเพิ่นยืนอยู่หน้ารถบัดนี้เพิ่นมายืนอยู่ข้างข้างฝาอันกระโปรงรถ
เก้าศูนย์แปด
อืม
เลขมันอยู่ข้างมันนั่นสองห้าศูนย์
ค่ะ
เลขเครื่องมันน่ะนั่นน่ะแต่ว่าเลขอยู่ตัวในมันตัวนี้เด้อ
ค่ะ
นี่ตัวในอะอยู่ในฝากระโปรงตัวนี้
ค่ะ
หากอนนั่นปีกายเนี่ยเพิ่นมายืนน่ะเพิ่นมายืนเอามือลูบจังซี่มันออกตัวนี้
อืม
กับตัวนี้บางงวดรถมาเพิ่นมายืนลูบอีกมันก็ออกสองศูนย์
อืมอืม
นั่นล่ะเลขอะ
ค่ะ
นี่น่ะรถ
ค่ะปู่
นี่นะ
แต่เพิ่นเอามือมายืนลูบจังซี่คือคือออก
คือออกมาปู
มันมีสามคู่เลยมีสี่มีหกมีหกสี่แล้วก็สองห้าแล้วก็สองศูนย์
ค่ะ
เลขที่มีสามคู่ตัวนี้
ค่ะ
อยู่อยู่ในฝากระโปรงรถอยู่นอกอยู่กับอยู่ใน
อืมค่ะ
เพราะว่าอันเพิ่นเอามือมาลูบเป็นรถออกนำนั้น
ค่ะโอเค
นั่นล่ะมีเท่านี้ล่ะเป็นแนวทาง
ค่ะ
เออ
ครับผม
เออ
ค่ะก็สิขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับ
เออนั่นล่ะเออ
ครับ
แนวทางค่ะ
โศกๆกัน
สา
ขอบคุณครับ
มาน
ธุค่ะ
ให้ เอฟ ซี โศกๆกันมานมาสู่ขู่สู่คน
ส
สา
เออได้ทำบุญทำทาน
าธุ
ธุค่ะ
เออ
ค่ะ
ลำลำรวยๆ
สาธุ
ให้ช่องปังๆนั่นนะปู
เออฟังนี่ดอกซ่องกันนะ
ครับคนไม่โชคเขาก็เปิดไมค์นะปู
เออ เพราะว่านั่นเขาติดตามคนไลค์เขาแชร์เพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
มันซ่องคนมีโชค
ค่ะ
เพราะว่านั่น เอฟ ซี ผู้หลายอยู่ดอก
งวดที่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะของงวดที่แล้วถ้าผู้ใดซื้อเป็นขึ้นหัวขึ้นหางก็สิกลับหัวกลับหางอาจจะได้สามตัวเนาะพี่น้องเนาะค่ะอันนี้สุดงวดที่แล้ววันนี้มาไปเบิ่งสุดงวดนี้เนาะคะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวผู้ที่เขียนนะครับมันมัน
ค่ะพี่น้องคะนี่เขียนเป็นออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่เขียนเป็นออกเลยเด้อค่ะเพิ่นบอกแม่ค่ะหกหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องมักกะจัดจวดจัดฟาดบึ้มไปโลดค่ะบ่มักกะผ่านไปค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเขียนเป็นออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ฝากไว้ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมมาซอยกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้คิดสิ่งหนึ่งประการใดประสบความสำเร็จทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ